สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกทานตะวันจากกล่องนมกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี ก้านลวดนะคะ ฟอร่าเทป กาว กรรไกร แล้วก็กล่องนมนะคะ กล่องนมเราจะใช้ทั้งหมดสิบกล่องค่ะ แล้วก็สกอตเทปใสนะคะ แล้วก็สีสเปรย์พ่นนะคะ วิธีการทำดอกทานตะวันจากกล่องนมนะคะ เริ่มจากเราก็นำแบบนะคะมาวาด มาวาดให้ได้ทั้งหมดสามสิบกลีบนะคะ แบบอันนี้นะคะ แล้วตัดให้ได้สามสิบกลีบ จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ ทั้งหมดสามสิบกลีบนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการทำเกสรนะคะ เราจะใช้กล่องนมนะคะ ทั้งหมดสามแผ่น แบบนี้นะคะ จากนั้นตัด นะคะ ให้ได้ครึ่งหนึ่ง สอง สองชิ้นนะคะ แล้วก็นำมาฉีกนะคะ ฉีกให้เห็นกระดาษเป็นสีน้ำตาลนะคะ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ วิธีการฉีกก็คือแกะตรงมุมนะคะ แกะตรงมุม แล้วก็ฉีก จะได้สองแผ่นนะคะ เราจะต้องทำแบบนี้ ให้ได้ทั้งหมดหกชิ้นนะคะหกชิ้น เมื่อได้ครบหกชิ้นแล้วนะคะ เราก็พับครึ่งนะคะ จากแผ่นตรงๆนะคะ เราก็มาพับครึ่ง จากนั้นเราก็ตัดให้เป็นลักษณะฝอยๆนะคะ มีลักษณะที่เป็นเส้นเท่าๆกันนะคะ ตัดด้านบนนี้นะคะ ตัดยันยาวสุดความยาวกล่องนมเลยนะคะ ตัดทั้งหมดหกชิ้นนะคะ แบบนี้หกชิ้นนะคะ เมื่อเราได้ทั้งหมดหกชิ้นแล้วนะคะ เราก็นำมาม้วนนะคะ ทำเป็นเกสร โดยเราจะทากาวนะคะ ทากาวนะคะ เราก็ม้วนเลยค่ะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนไปแล้วก็ทากาวไปนะคะ ม้วนแบบนี้นะคะ เพื่อให้ มีความใหญ่นะคะ จนครบหก หกชิ้น แล้วเราก็นำแผ่นแผ่นอีกต่อกันนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบหกอันนะคะ เมื่อเราได้ครบหกอันแล้วนะคะ แล้วเราก็ จับให้เกสรบานนะคะ และก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปประกอบเป็นดอกทานตะวันกันค่ะ เมื่อเราได้เกสรแล้วนะคะ แล้วเราก็นำลวดนะคะ มาใส่ตรงเกสรนะคะ เพื่อประกอบเป็นดอกนะคะ เราจะใส่กลีบต่อไปนะคะ นำลวดทากาวนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปตรงกลาง นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ติดสกอตเทปใสค่ะ ติดสกอตเทปใสนะคะ ติดระหว่างเกสรกับลวดนะคะ เพื่อไม่ให้หลุดออกจากกัน นะคะ ด้านบน ก็ติดกับลวด สี่ สี่ด้านนะคะ นะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาประกอบดอกค่ะ ใส่กลีบเลยนะคะ การใส่กลีบนะคะ เราก็เลือกอันที่ปลายแหลมนะคะ ไว้ด้านบน นะคะ แล้วก็โคนกลีบอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ติดสกอตเทปใส แปะไปนะคะ แปะตรงข้ามกันก่อน เอาด้านสีเงิน เป็นตัวโชว์นะคะ เป็นด้านโชว์ แล้วก็ติดสกอตเทปใส ติดไปเรื่อยๆนะคะ ตรงข้าม ตรงข้ามนะคะ แล้วก็ติดสลับวางไปเรื่อยๆนะคะ ติดสับวางนะคะ จนให้หมด สามสิบกลีบเลยนะคะ แล้วก็จะซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ติดอย่างนี้ไปรอบๆเลยนะคะ ชั้นแรกจะประมาณสิบห้ากลีบ พอชั้นที่สองอีกสิบห้ากลีบนะคะ เป็นสามสิบพอดีเลยนะคะ เราก็ติดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ จนเต็มเลยนะคะ ค่ะเนี่ยนะคะ นี่ นี่เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ครบแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นดอกทานตะวันลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำมาพันฟอลเทปนะคะ พันตั้งแต่โคนลงมาเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าตรงโคนกลีบตรงนี้นะคะ จะอยู่จุดเดียวกันนะคะ ไม่ได้เลื่อนลงมาเรื่อยๆ นี่คืออยู่จุดเดียวกันนะคะ จากนั้นเราจะพันฟอลเทปนะคะ พัน เฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ พันเฉียงลงมา พันไปให้สุดก้านเลยนะคะ จะใส่ใบ ก็ได้นะคะ แต่ในคลิปนี้จะไม่ได้สอนใบไว้นะคะ ก็ ใบก็จะทำคล้ายๆกับ ใบดอกกุหลาบค่ะ พันจนหมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำไปพ่นสีนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกทานตะวัน ค่ะ เมื่อเราพันก้านด้วยฟอลเทปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาดอกทานตะวันเนี่ยมาพ่นสีนะคะ ตรงกลางเกสรเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ส่วนกลีบก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เราสามารถนำไป จัดตกแต่งตามสถานที่ต่างๆได้นะคะ เพราะว่าเมื่อมาอยู่รวมกันหลายๆดอกแล้วเนี่ย มันก็จะ ดูสวยดีนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่รับชมรับฟัง ในการทำดอกทานตะวันครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ